สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel สิพาพี่น้องนะครับผมมามึงพ่อพันธุ์ควายยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือฟ้าประธานนะครับของเอ่อพี่เสียบินบรบือนะครับ ฟาร์มควายงามดอนมหานะครับผม มหาสารคามของเรานะครับ เอ่อเดี๋ยวต่อไปไปทำความรู้จักกันนะครับตอนนี้ก็มี พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ เขามาขอถ่ายรูปนะครับผมบ่ว่างเลยครับตอนนี้ครับ นะครับ สวัสดีครับพี่ครับ ครับฟ้าประธานอายุกี่ปีแล้วครับ
สองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือนนะครับฟ้าประธานสูงเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยหกสิบห้าหกสิบหกครับ
ร้อยหกสิบห้าหกสิบหกนะครับสนใจติดต่อน้ำเชื้อครับ
ก็ ศูนย์แปดเก้าเก้าหกห้าสองแปดหกเจ็ดนะครับ
นะครับ
เฟซบุ๊กควายงามฟาร์มดอนมหานะครับน้ำเชื้อหลอดละสามพันครับ
ครับ ครับผม
หนึ่งชุดสิบสองหลอดครับวันนี้ให้สิบห้าครับ
วันนี้ให้สิบห้าเลยนะครับผมครับจากพี่เสียบินบรบือนะครับผม ควายยักษ์ของเรานะครับผม ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้โหดูความยิ่งใหญ่ครับผม ใหญ่ครับใหญ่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  ใหญ่มากครับยิ่งใหญ่มากครับ อ่านะครับสำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มซักเองก็ขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับคลิปหน้าเจอไหมครับ อ่า สวัสดีครับ